สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JS Phetyont นะครับ วันนี้พบกับผมนะครับเซลตุ้นนะครับ จะขออนุญาตพาคุณลูกค้าเข้ามาชมในตัวของ altis หนึ่งจุดหก จี นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ รถคันนี้เพิ่งหลุดจองมาหมาดๆเลย แล้วก็เป็นที่นิยมในตัวของหมู่ผู้ใช้รถด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยผมมั่นใจได้เลยว่าไม่เกินวันสองวันเนี้ยน่าจะออกแน่นอนนะครับ หากคุณลูกค้าชมชมคลิปนี้แล้วนะครับ รู้สึกว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์กับคุณลูกค้านะครับ สามารถติดต่อหาผมที่ ไลน์ แอดด้านล่างหน้าจอฝั่งซ้ายมือได้เลยนะครับ หรือว่าจะติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับที่ ศูนย์หกสอง นะครับ ศูนย์เก้าสาม นะครับ ศูนย์หกสี่สี่ นะครับ ในวันนี้นะครับคุณลูกค้าผมขออนุญาตพาคุณลูกค้าชมเลยแล้วกันนะครับ เผื่อคุณลูกค้าแบบสามารถดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้เลยว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับผม ตัวนี้นะครับขออนุญาตบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เลขไมล์นะครับจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยในวันนี้นะครับผมผมขออนุญาตพาชมรอบคันนิดนึงนะครับ ว่าคันนี้ค่อนข้างดียังไงนะครับ ตัวรอบๆคันผมต้องบอกก่อนเลยว่าตัวคันนี้ สภาพของเรานะครับค่อนข้างดีนะครับ เพราะเราทางเพชรยนต์ของเรานะครับ คัดสรรในรูปแบบของรถคุณภาพเกรด เอ เท่านั้นนะครับ ไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ไม่กอไมล์และไม่กลับไมล์นะครับ รถเป็นยังไงมายังไงเราทำแบบนั้นนะครับ เราส่งมาแบบนั้นเลยนะครับผมอาจจะมีตกแต่งเพิ่มเติมบ้างนะครับ ในรอยถลอกในรูปแบบของการใช้งานนะครับ มันต้องมีอยู่แล้วนะครับ รูปแบบของรถมือสองนะครับผมซึ่งในวันนี้ผมต้องพูดเลยว่าคันนี้เหมือนรถมือหนึ่งสภาพนางฟ้าเลยแค่เลขไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแสนสามเท่านั้นเองนะครับผมโดยรอบๆคันแล้วนะครับคุณลูกค้าผมต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์กับลูกค้าหลายๆท่านนะครับ โดยเฉพาะลูกค้าที่มีแพลนจะออกรถให้กับน้องๆนักศึกษานะครับได้เอาไว้ใช้งานเวลาไปเรียนนะครับ เพราะว่ารถคันนี้มีดูดูถ้าดูในรูปแบบของขนาดนะครับ อ่าค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ภายนอกอาจดูเล็กนิดนึงแต่ภายในเนี่ยกว้างมากๆนะครับ เข้าจอดซองอะไรพวกนี้ค่อนข้างง่ายเลย เป็นที่นิยมของทางร้านเรามากๆนะครับ ในตัวของ altis นะครับผมซึ่งในถัดมานะครับในรูปแบบของตัวด้านข้างเนี่ยถ้าพูดตามตรงเลยนะครับ สีด้านข้างหรือว่ารอยด้านข้างเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ ไม่มีการทำใหม่เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เดิมๆเนี่ยสภาพเนี่ยมาดีอยู่แล้วนะครับ เจ้าของเนี่ยแน่นอนว่ามือเดียวอยู่แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงในรูปแบบของตัวรถเลยนะครับ รูปแบบตัวนี้คุณลูกค้าสามารถเข้ามาทำเรื่องนะครับ ถ้าทำเรื่องผ่านทุกอย่างจบหรือว่าปิดสดเนี่ย ลูกค้าขับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ หรือถ้าคุณลูกค้าเข้ามาดูทางเพชรยนต์ของเราแล้วนะครับ รู้สึกว่าอยากให้ตกแต่งตรงนั้น เติมตรงนี้เห็นรอยตรงนั้น อยากให้ปิดตรงนั้นตรงนี้เราจัดให้นะครับ ผมจัดให้เลยนะครับ เดี๋ยวผมบอกฝ่ายช่างให้เลยนะครับ ว่าตัวของคันนี้เราจะทำใหม่ให้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าต้องการนะครับผมยังไงถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับ คุณลูกค้าสามารถ เข้ามาดูรถได้เลยที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับตัวนี้จะอยู่ที่สุวินทวงศ์นะครับผมซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมดสามสาขาต้องบอกก่อนเลยว่าสาขาใหม่เนี่ยตัวนี้รถค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตแพนกล้องไปรอบๆนิดนึงนะครับผม สาขาใหม่เนี่ยรถค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมมีให้เลือกคัดสรรค่อนข้างเยอะเลยนะครับคุณลูกค้าสามารถติดต่อหาผมได้ทาง ไลน์แอดด้านล่างหน้าจอเหมือนเดิมเลยนะครับหรือว่าจะติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ผมก็ได้นะครับสอบถามอสอบถามรถรุ่นอื่นๆก็ได้นะครับมี plan จะออกรถรุ่นไหนตัวไหนเดี๋ยวผมหาข้อมูลมาให้นะครับว่าตัวของเพชรเรามีไหมถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายรูปส่งคลิปวิดีโอให้เลยหรือว่าคุณลูกค้าต้องการที่จะ call วิดีโอนะครับเพื่อดูรถตรงจุดนั้นจุดนี้ชี้จุดให้ผมไปตรงจุดไหนผมถ่ายให้ได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้มันค่อนข้างสวยจริงๆในรูปแบบของตัวรถของเรานะครับเพราะเราการันตีนะครับและก่อนเข้ามาเนี่ยผมต้องพูดเลยว่าตัวรถของเราเนี่ยผ่านการตรวจสอบนะครับจากช่างที่มีความเชี่ยวชาญนะครับตรวจสอบทั้งหมดสองร้อยกว่าจุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลในรูปแบบของตัวรถเราเลยนะครับค่อนข้างสวยค่อนข้างแบบดีเลยนะครับพร้อมใช้งานทันทีนะครับอ่ะเดี๋ยวดูรอบรถกันบ้างนะครับคุณลูกค้าขออนุญาตเริ่มจากตัวหน้ารถก่อนนะครับ ด้านหน้ารถนะครับรูปแบบของตัวไฟหรือว่าเลขทะเบียนเนี่ยอ่ะผมพูดเลยว่าเลขทะเบียนสวยมากแปดเก้าหนึ่งสี่นะครับไม่มีเลขศูนย์เลยตัวนี้เป็นเลขแบบค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็นรถตราของเพชรยนต์เราด้วยนะครับทะเบียนเพชรยนต์เราด้วยนะครับด้านหน้ารถเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีรอยเลยนะครับอาจจะมีเพียงเล็กน้อยนะครับอันนี้คือ รอยที่ยังไม่ได้ล้างดีนะครับคุณลูกค้า ไม่ใช่รอยชนนะครับคุณลูกค้าเป็นรอยที่ยังไม่ได้ล้างดีนะครับแล้วก็รูปแบบของสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างดีเลยอันนี้เพียงแค่ล้างน้ำเปล่านะครับเพราะว่ารถยังไม่ได้ส่งมอบวันนี้หลุดรถหลุดจองนะครับถ้าจะส่งมอบแล้วเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้อย่างเนียบเลยไม่ต้องห่วงนะครับรูปแบบของตัวรถนะครับขออนุญาตนิดนึง นะครับตัวของยางรถนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับรูปแบบของตัวยางนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คนิดนึงนะครับว่าเป็นของปีไหน นะครับ อ่า ขออนุญาตครับตัวนี้จะเป็นปีเอ่อปีสองสี่นะครับผมอ่าเป็นยังใหม่อยู่นะครับถ้ายังไงถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยสามารถเอาไปใช้งานได้เลยอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับคุณลูกค้าถัดมานะครับรูปแบบของตัวข้างรถกันบ้างนะครับ รูปแบบของตัวข้างรถนะครับค่อนข้างสวยนะครับไม่มีร่องรอยการใช้งานหรือว่าชนหนักเลยนะครับผมตัวนี้ไม่มีแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับคุณลูกค้าตัวนี้ผมค่อนข้างแนะนำอย่างที่ผมบอกเลยตัวนี้เพิ่งหลุดจองมาหมาดๆเลยนะครับช้าไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ถ้าสนใจเนี่ยติดต่อและไลน์หาผมได้เลยนะครับที่ตุนซ่าหนึ่งสองสามสี่หรือว่าติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์หกสองนะครับศูนย์เก้าสาม ศูนย์หกสี่สี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูท้ายกันบ้างนะครับฝั่งด้านท้ายนะครับยังสวยงามปกติเลยไม่มีร่องรอยการใช้งานต่างๆนะครับแล้วก็ฝาหลังอ่ะขอโทษครับ เบาะหลังกระโปรงหลังนะครับตัวนี้ถ้าคุณลูกค้าลองสังเกตนะครับ ตัวพวกนี้ครับคุณลูกค้าถ้าเกิดการใช้งานหรือชนหนักหรือเปลี่ยนอะไรพวกนี้ครับมันจะมีร่องรอยของการไขน็อตอยู่ขันน็อตอยู่นะครับพวกน็อตเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่า เสื่อมสภาพเลยมีมีรอยขันออกอะไรประมาณนี้ครับคุณลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวลองเช็คตัวด้านล่างมั่งนะครับอ่าตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่การันตีนะครับอันนี้ผมบอกเป็นความรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับตัวครีมสีไข่เนี่ยตัวนี้ถ้าเป็นรถโครงเดิมๆไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนหรือชนหนักเนี่ยตัวนี้จะมีอยู่นะครับผมสีนี้เราสังเกตได้ง่ายๆเปิดดูด้านหลังเลยนะครับถ้าเป็นสีพวกนี้มีสีพวกนี้ทาอยู่นะครับคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าชนหนักแน่นอนนะครับสภาพยางอะไหล่ยังครบพร้อมเหมือนเดิมนะครับคุณลูกค้าทุกอย่างแม่แรงอะไรพวกนี้มีครบหมดนะครับ ถัดมาครับคุณลูกค้าอ่ะเรามาดูตัวน็อตกันบ้าง อ่ะน็อตด้านข้างนะครับคุณลูกค้าอ่ารูปแบบของตัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยขันออกเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นตามสภาพของรถนะครับของปีตัวนี้อย่างที่ผมบอกคือมันปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์ประมาณแสนสามนะครับผมตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยแล้วก็ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับรูปแบบของตัวรถอ่ะขออนุญาตดูนิดนึงนะครับตัวกระจกเนี่ยคุณลูกค้าสังเกตได้ง่ายถ้ากระจกเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะครับตัวนี้ผมจะบอกเลยว่าสัญลักษณ์โตโยต้าตัวนี้ครับ จะไม่ขึ้นเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นของเดิมๆเลยครับจากศูนย์นะครับผมตัวนี้ของเดิมๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันบ้าง นะครับผม ตัวภายในรถเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างกว้างนะครับผมเดี๋ยวอนุญาตครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูเลยแล้วกันนะครับลูกค้าขออนุญาตนะครับ จะได้ดูเลขไมล์ไปพร้อมกันเลย เป็นปุ่ม push start นะครับผม อ่า ขออนุญาตนิดนึงนะครับ อ่าไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบห้า กิโลนะครับผมระบบไฟต่างๆระบบเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็ที่สำคัญตัวของแอร์เย็นฉ่ำ เย็นมากๆนะครับคุณลูกค้าพูดเลยว่าเหมือนเดิมปกติทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับรูปแบบของตัวกระจกด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมเทสให้ดูนะครับยังใช้งานได้ปกติเปิดปิดได้ปกติเลย นะครับ อ่าได้ทั้งสองด้านนะครับผม อ่า ไม่ว่าจะเป็นปุ่มหรือว่าด้านข้างนะครับอันนี้เดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวแก้ไขให้ใหม่นะครับรวมไปถึงตัวปุ่มด้านข้างนะครับกระจกด้านข้างใช้งานได้ปกติเลย นะครับไม่มีปัญหานะครับทั้งด้านซ้ายด้านด้านขวานะครับผมตัวร่องรอยเนี่ยถ้ามันเกิดการใช้บ่อยหรือว่าเสื่อมสภาพเนี่ยคุณลูกค้าสังเกตง่ายๆเลยนะครับตามปุ่มกดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี นะครับอย่างพวกนี้มันจะถลอกออกหมดเลยนะครับไม่ว่าจะได้ตรงนี้หรือว่าตรงนี้นะครับพวงมาลัยนะครับตัวนี้จะเป็นหุ้มหนังมาให้แล้วนะครับค่อนข้างดีเลยนะครับไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่า ระบบเปิดปิดเสียงเบาเสียงนะครับ อยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ มีติดกับพวงมาลัยมาให้ ระบบแอร์นะครับ ใช้งานได้ปกติเลย สูงสุดปิดได้หมดครับผม เย็นปกติเลยนะครับ ระบบ ปรับให้แอร์ลงตรงจุดไหนได้หมดครับคุณลูกค้าตรงเท้าหรือว่าตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ถัดมานะครับตัว เอฟ เอ็ม หรือว่าตัวโหมดต่างๆ กดใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่า ขออนุญาตนะครับ ดูเบาะหลังกันบ้างนะครับ ที่นั่งเบาะหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับคุณลูกค้าถ้าดูนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับคุณลูกค้าต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นคันหนึ่งที่ ค่อนข้างนะครับเหมาะนะครับกับตัวของ นักศึกษาหรือว่ารถครอบครัวที่ใช้งานเองนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับในการใช้งานนะครับ ซึ่งบอกเลยถ้าคุณลูกค้านะครับนำรถคันนี้ออกไปใช้งานหรือว่าซื้อให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยที่กำลังจะศึกษาต่อในมหาลัยเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มเพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีอยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำเลยว่าคุณลูกค้าสามารถ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ อัตราการผ่อนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเอ่อหก หกพันถึงเจ็ดพัน นะครับ ถ้าเครดิตดีจริงๆเดี๋ยวผมจัดดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยก็ได้นะครับ ยังไงลองติดตามผมดูก่อนนะครับผม ถัดมานะครับ นอกจากตัวนี้แล้วที่ดูสวยงามปกตินะครับ ผมอยากแนะนำนะครับให้คุณลูกค้านะครับ ติดตามทางช่อง Facebook หรือว่าทางอ่า ไลน์ของผมก็ได้ หรือติดตามทางช่อง YouTube ของผมก็ได้นะครับ เราจะมีการอัปเดตในตัวของคันใหม่ๆตลอดทุกวันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนคันไหนเนี่ยคุณลูกค้าสามารถติดต่อแอดไลน์ผมก็ได้ให้ผมแบบ ไปดูให้ก็ได้นะครับ ในรูปแบบของตัวของ ไลน์ที่ขึ้นมุมล่างซ้ายหน้าจอนะครับ ตูนซ่าหนึ่งสองสามสี่ หรือไม่สะดวก ไลน์นะติดสะดวกโทรก็สามารถติดต่อได้ทาง ศูนย์หกสอง นะครับ ศูนย์เก้าสาม นะครับ ศูนย์หกสี่สี่ นะครับ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ตัวนี้ทุกอย่างค่อนข้างดีหมดนะครับ มีระบบชาร์จให้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รูปแบบของเกียร์ออโต้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้ารถที่ใช้งานค่อนข้างหนักจริงๆเนี่ยตัวนี้จะถลอกหมดนะครับ แต่ตัวนี้ยังสวยงามปกติ นะครับผมที่วางแก้วยังใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่ะถัดมาเรามาดูรูปแบบของไฟฉุกเฉินกันบ้าง ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่ต้องห่วงเลย อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้สวยจริงๆเพิ่งหลุดจองมานะครับ ค่อนข้างดีด้วยนะครับผมแอร์เราจะมีให้ทั้งหมดโอ้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสอง สี่ มีด้านหลังอีกนะครับคุณลูกค้า มีแอร์ตัวด้านหลังด้วยนะครับ อ่ะยังไงคุณลูกค้านะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับ เซลตูนหรือว่าจะเข้ามาที่สาขาสุวินทวงศ์เราก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำนะครับ ถ้าคุณลูกค้าเข้ามาคุณลูกค้า search ใน Google Map ได้เลยนะครับว่า เอ่อเพชรยนต์นะครับ สาขาสุวินทวงศ์นี่ขึ้นใน map เลยนะครับผมค่อนข้างแนะนำอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบของข้างหน้ากันบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวคนลืมบอกมีช่องเก็บตัวนี้ด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ก่อนไปดูด้านหน้าเดี๋ยวผมเพิ่มเติมให้นิดนึงวิธีการสังเกตรถมือสองนะครับหรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยอยากจะดูรถมือสองที่ไปดูตามเต็นท์ต่างๆนะครับเราจะดูตรงกระดูกงูด้วยนะครับตัวกระดูกงูเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเราจะสามารถเช็คได้เลยว่าคุณลูกค้า ตัวเนี้ย รถนะครับเราทำมา มาเยอะไหมหรือว่าชนหนักหรือว่าเปลี่ยนสีมาไหมนะครับอ่าตัวกระดูกงูจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ารถมีการชนหรือว่าการทำสีใหม่เนี่ยเขาจะโปะโปะสีลงไปตรงนี้เลยทำให้เราไม่เห็นร่องรอยของการเป็นรูปหลุมๆอย่างนี้เลยครับลูกค้าจะไม่มีร่องรอยแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ยังมีร่องรอยอยู่เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าไม่มีการชนหนักหรือว่าทำสีใหม่แน่นอนนะครับรถค่อนข้างสวยงามสามารถนำออกไปใช้งานได้เลยนะครับถัดมาครับเรามาดูตรงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม อย่านะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้เป็นรถที่ไม่ค่อยแรงมากนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก จี แต่ผมมองว่าตัวแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วเพราะโดยปกติจริงๆอ่ะรถมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า จี นะครับ อ๋อขอโทษครับ หนึ่งจุดห้า นะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย แต่นี้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสวยนะครับขออนุญาตนะครับ รูปแบบตัวน็อตถ้าคุณลูกค้าลองสังเกตนะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยไม่มีร่องรอยเลยนะครับรถยังเหมือนใหม่อยู่เลยครับคุณลูกค้าสามารถนำมาตรวจสอบได้นะครับอย่างผมบอกเลยนะครับคุณลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้ทุกจุดเลยหรือถ้าคุณลูกค้าไม่สบายใจก็สามารถนำช่างส่วนตัวนะครับเข้ามาตรวจสอบกับรถเราได้อันนี้ผมการันตีเลยว่ารถของเรานะครับไม่จมหนักเอ้ยขอโทษครับไม่จมน้ำนะครับไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำนะครับรวมไปถึงตัวของอ่ากอไมล์หรือกลับไมล์เนี่ยเราก็ไม่ทำนะครับเพราะว่ามันเสียต่อชื่อเสียงของเราด้วยนะครับแล้วก็เราทางช่างของเราเนี่ยมีการตรวจสอบเช็คมากกว่าสองร้อยจุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจในตัวรถของเราได้เลยนะครับผมอ่ะถ้ายังไงวันนี้นะครับถ้าคุณลูกค้ามีความสนใจเพิ่มเติมนะครับผมฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับที่ช่อง JS Phetyont นะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนิดนึงเผื่อมีรถคันใหม่ๆเข้ามาเผื่อลูกค้าถูกใจสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับหรือติดต่อทาง ไลน์ แอดอยากจะดูรถคันไหนคันนี้คันนี้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้หารถคันนี้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้อยู่นะครับคุณลูกค้าสามารถติดต่อหาผมได้เลยทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับที่ตุนซ่าหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงข้างล่างหน้าจอฝั่งซ้ายนะครับหรือเบอร์โทรนะครับศูนย์หกสองนะครับศูนย์เก้าสาม ศูนย์หกสี่สี่ถ้ายังไงถ้าคุณลูกค้ามีความสนใจติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับเซลล์ตุนได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือจะเข้ามาทางหน้าร้านก็ได้นะครับมาเราจะมีตรงโต๊ะ รับอยู่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวนะครับตรงนู้นนะครับผมสามารถเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับแล้วก็บอกกับทางพี่ๆเขานะครับว่าติดต่อเซลล์ตุนนะครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมออกมาดูแลเองนะครับผมอย่างไรวันนี้ผมขอขอบพระคุณลูกค้านะครับที่รับชมจนจบนะครับยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพิ่มเติมนิดนึงฝากติดตามช่องของ TikTok ของผมด้วยนะครับ เจ เอส underscore Phetyont นะครับอย่างไรวันนี้ผมขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับอย่างไรวันนี้ ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ